เซลล์ต้นกำเนิดเป็นเซลล์อ่อนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นเซลล์ทุกชนิดในร่างกาย นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ได้รับความสนใจจากคนทั่วโลก ในการที่จะพัฒนาสเต็มเซลล์มาเป็นเซลล์ชนิดต่างๆในร่างกายเพื่อรักษาโรค นักวิจัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จึงได้ทำการศึกษาเซลล์ต้นกำเนิดบำบัด และการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิด
หลักของเรานะคะได้ทำการวิจัยสเต็มเซลล์นะคะจากทารกนะคะหลังคลอดนะคะก็คือเราจะเอาจากรกที่ปกติแล้วเนี่ยจะทิ้งไปนะคะเราจะมาแยกสเต็มเซลล์นะคะแล้วเราก็นำมาศึกษานะคะโดยการที่ทำการศึกอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของสายสะดือนะคะที่เราจะนำมาศึกษาและแยกสเต็มเซลล์นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะการทำงานของเรานะคะจะทำงานอยู่ในห้อง clean room นะคะเป็นระดับปลอดเชื้อเราประสบความสำเร็จในการผลิตนะคะเปลี่ยนแปลง embryonic stem cell นะคะให้เป็นเซลล์ที่ผลิตอินซูลินนะคะเพื่อที่จะอนาคตต่อไปเราจะใช้ในการรักษาเบาหวานนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะ ผลิตนะคะเซลล์ตับได้นะคะจากสเต็มเซลล์นะคะจากทารกนะคะก็คือเราผลิตได้มาจาก mesenchymal stem cell แล้วเรายังสามารถที่จะพัฒนามาจาก embryonic stem cell ให้เป็นเซลล์ตับได้ด้วยนะคะซึ่งอันนี้อนาคตเราก็มีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีการศึกษาการรักษาโรคในสัตว์ทดลองต่อไปแล้วก็สามารถที่จะนำไปรักษาโรคตับในมนุษย์ได้นะคะซึ่งจะมีตับต่างๆไม่ว่าจะเป็นตับแข็งหรือการบาดเจ็บของตับตับที่ติดเชื้อหรือต้องมีการตัดออกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเรายังประสบความสำเร็จนะคะในการที่สร้างเปลี่ยนแปลงสเต็มเซลล์ให้เป็นเซลล์ของกระดูกอ่อนนะคะซึ่งเราจะใช้ในการรักษาของโรคกระดูกนะคะที่เราต้องการสร้างกระดูกอ่อนต่างๆนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของเซลล์ที่เราย้อมสีมาให้ดูนะคะว่ากลุ่มของเซลล์จะเป็นคล้ายๆลักษณะอย่างนี้ อันนี้เราก็มีความประสบความสำเร็จนะคะในการผลิตเซลล์ของกระดูกนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปใช้ในการรักษาของโรคกระดูกได้ในอนาคตนะคะแต่กว่าจะถึงตรงนั้นเราต้องมีการศึกษาการรักษาในสัตว์ทดลองซะก่อนนะคะทั้งหมดนี้แล้วก็เราสามารถที่จะผลิตสเต็มเซลล์นะคะเปลี่ยนแปลงให้เป็นเซลล์ไขมันได้นะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปดูดเซลล์ไขมันของใครมาอีกนะคะแล้วก็คือผลิตเป็นเซลล์ไขมันของคนคนนั้นเลยนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปเสริมความงามหรือตกแต่งนะคะในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะ และก็ในกรณีที่ผู้ป่วยนะคะผ่าตัดนะคะที่เป็นมะเร็ง เต้านมหรือมะเร็งอะไรต่างๆแล้วเกิดการผ่าตัดแล้วเราจะต้องไปสร้างเสริมตรงนั้นขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะใช้สเต็มเซลล์ได้นะคะไม่ต้องไปใช้พวกโพลิเมอร์หรือวัสดุอื่นๆนะคะ แล้วก็เราก็สามารถมีประสบความสำเร็จนะคะในการเพิ่มจำนวนเซลล์ต้นกำเนิดนะคะเม็ดเลือดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำไปรักษาโรคต่างๆในมนุษย์ได้มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคทางด้านหัวใจหรือว่าโรคเบาหวานหรือว่าโรคตับโรคอะไรต่างๆปัจจุบันมีการทดลองนำเอาสเต็มเซลล์เม็ดเลือดไปรักษานะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในต่างประเทศใน หลายๆเคสนะคะ